การเกิดความขัดแย้งในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเนี่ยมันจะขยายตัวรุนแรงไปถึงขนาดสงครามโลกหรือเปล่า
สงครามร้อนมันจะไม่เกิด มันจะเกิดสงครามเย็นในรูปแบบที่น่ากลัวไม่แพ้กัน ทรัมป์เนี่ยเขามองว่าการจะทำลายจีนเนี่ยจะสกัดกั้นอิทธิพลและการเติบโตของจีนเนี่ยต้องเล่นสงครามเศรษฐกิจทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่ว่า ริพับลิกันหรือเดโมแครต เขาก็มองที่จุดมุ่งหมายเดียวกัน แต่ว่ากลยุทธ์ที่เลือกใช้เป็นคนละแบบ
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับกัปตันครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็เลยมาคุยเรื่องการจัดระเบียบโลกหรือการเกิดสงครามโลกครั้งที่สามในประเทศต่างๆผมอยากจะเรียนถามกัปตันว่า กัปตันในส่วนตัวคิดว่าในการเกิดความขัดแย้งในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเนี่ยมันจะขยายตัวรุนแรงไปถึงขนาดสงครามโลกหรือเปล่าในความคิดเห็นของกัปตันเรียนเชิญกัปตันลองแชร์ก่อนครับเชิญครับ
เอ่อพอดีตอนเช้าสัมภาษณ์อาจารย์ไพศาลก็พูด ท่านอาจารย์ไพศาลพืชมงคลนะฮะ ก็พูดเรื่อง ประมาณนี้พอดีพอดีเราคุยกันเรื่องว่าการที่ไบเดนถอนตัวเนี่ย แล้วชูกัมมาลาแฮร์ริสขึ้นมาเนี่ยแข่งกับทรัมป์ถ้าทรัมป์ชนะภูมิรัฐศาสตร์การเมืองโลกจะเป็นยังไงใช่ไหมฮะถ้าแฮร์ริสชนะ ภูมิรัฐศาสตร์การเมืองโลกเนี่ยจะเป็นยังไง นะครับ ผมขอวิเคราะห์จากมุมมองของอาจารย์ไพศาลก่อนอาจารย์ไพศาลท่านก็มองว่า ถ้าทรัมป์ชนะเนี่ย สงครามร้อนมันจะไม่เกิด แต่มันเป็นสงครามมันจะเกิดสงครามเย็น ในรูปแบบที่น่ากลัวไม่แพ้กัน นะครับ ถ้ากัมมาลาแฮร์ริสชนะ มันก็จะเหมือนไบเดนเพราะเขามาจากพรรคเดโมแครตซึ่งก็ต้องทำตามนโยบาย ของบริษัทขายอายุอาวุธ คือหมายความว่าถ้ายิ่งมีสงคราม ยิ่งรบกันเยอะ ยิ่งซื้ออาวุธเยอะ กำไรที่จะไหลเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาก็จะมหาศาล นะฮะ ไอ้ตรงนี้แต่ทรัมป์นี่จะเอาอีกแบบหนึ่ง นะฮะทรัมป์เนี่ย สมัยที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีเนี่ย ทรัมป์เล่นอะไรฮะสงครามชีวภาพ อาจารย์ไพศาลก็บอกว่าไวรัส โควิด สิบเก้า มันเกิดที่ไหนที่อู่ฮั่นใช่ไหม ตอนแรกก็ ก็เรียกกันว่าอู่ฮั่นไวรัสไม่เรียกโควิด สิบเก้า ใช่ไหม อู่ฮั่นไวรัสตอนหลังทรัมป์มาพูดว่าเป็น Chinese ไวรัส อ่า แล้วก็ออกเสียง คำว่าไชน่าออกเสียงเป็นใจหน้า อ่าอย่างนี้เป็นลักษณะการพูดเชิง มันก็เป็นคำหยาบอ่ะ อืมอันนี้ก็ก็ไม่เหมาะสมเท่าไหร่สำหรับบุคคลที่เป็นประธานาธิบดีทรัมป์จะเล่นสงครามไวรัสทรัมป์จะเล่นสงครามเศรษฐกิจแต่ว่าทรัมป์จะไม่รบกับรัสเซีย ถ้าทรัมป์ได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีเนี่ย ตามมุมมองของอาจารย์ไพศาลก็คือว่า แนวรบด้านรัสเซียจะสงบเพราะทรัมป์ถือว่าจีนเป็นศัตรูหนึ่งเดียวของสหรัฐอเมริกาไม่ใช่รัสเซีย รัสเซียไม่ใช่ภัยคุกคาม รัสเซียปล่อยให้อยู่เฉยๆมันก็จะอยู่อย่างนั้นน่ะแต่จีนปล่อยไม่ได้เพราะจีนเติบโตเติบใหญ่ขึ้นทุกวัน พร้อมที่จะขึ้นมาวัดรอยเท้าสหรัฐได้ทุกเมื่อแต่รัสเซียไม่ใช่ไม่ใช่มีการเติบโตในลักษณะเดียวกับจีน นะครับ เพราะฉะนั้นต้องจัดการกับจีนแต่ผูกมิตรกับรัสเซียทรัมป์มาถึงประกาศไงว่าสงครามยูเครนเนี่ยถ้าเขาได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ย แป๊บเดียวก็จบแล้วภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงยุติ ผมเคยวิเคราะห์ไว้พี่สังเกตไหมว่าทำไมเซเลนสกี้ ปิกกี้ผมเนี่ย ถึงยืนการกระต่ายขาเดียวไม่ว่าจะเสียหายหนักเท่าไหร่ก็ตามบอกว่าเขาจะตารบกับรัสเซีย จนกระทั่งชนะจนกระทั่งเหลือชาวยูเครนคนสุดท้าย เพื่ออะไร แปลก ทั้งๆที่มีการเจรจากันตั้งหลายครั้ง นะฮะ ผู้แทนเจรจาฝ่ายยูเครนก็ออกมา สัมภาษณ์กับ สถานียู ทีวีของยูเครนเองภายหลังเนี่ยว่า เงื่อนไขของรัสเซียไม่มีอะไรเลย เพียงแต่ว่าคุณอย่าเข้านาโต้ หนึ่งสองไอ้แคว้นต่างๆที่มันมีชนเชื้อสายรัสเซียอยู่เยอะอ่าดอนเนสลูฮานอะไรต่างๆเนี่ยให้เขาปกครองตัวเองซะ ให้เขามีสิทธิ์ปกครอง อ่าแค่นั้นน่ะรัสเซียพร้อมยุติสงครามแต่สิ่งนี้มันก็ไม่เกิด เพราะ เซเลนสกี้แกบอกแกจะสู้จนคนสุดท้ายแต่มันก็มีหลักฐาน ว่า ฝ่ายตะวันตก ไม่ยอมให้ยูเครนยุติสงครามเห็นไหมฮะนายกรัฐมนตรีอ่ะ ผมฟู ไปบินไปพูดกับ นาย เซเลนสกี้ บอกว่าอย่าไปตกลงอะไรกับรัสเซียทั้งนั้น เราพร้อมจะสนับสนุน คุณเต็มที่ นะอย่าอย่าไปตกลงอะไรกับรัสเซียเพราะฉะนั้นฝ่ายที่ไม่ยอมคุยเนี่ยคือยูเครนเนื่องเพราะว่า ตะวันตกสั่งไม่ให้คุยสั่งให้รบต่อเพราะฉะนั้นการยุติสงครามเนี่ยมันไม่มันไม่อยู่กับยูเครนมันไม่ใช่อยู่กับพี่กี้มันอยู่ที่ว่าตะวันตกจะสั่งให้ยุติมันก็ยุติถ้าทรัมป์เป็นประธานาธิบดีแกบอกว่าเลิก ทีเดียวจบและแกก็ จะไปเล่น สงครามกับจีนซึ่งรอบหน้าเราก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไร เมิ่งหวันโจจะโดนจับอีกหรือเปล่า ขังที่แคนาดาสองปีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะแซงชั่นสินค้าอะไรจากจีนอีกบ้าง ใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีเชื้อโรค ใหม่ๆ ได้ข่าวว่ามันอาจจะมีออกมาอีกหลายตัวซึ่งเราก็ไม่รู้ พี่เคยได้ยินไอ้แบคทีเรียกินเนื้อคนไหมฮะ ที่มันเริ่มจะมีระบาดอะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่ง ก็ก็ลองดูเอาโควิดเที่ยวที่แล้วอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้เศรษฐกิจทั้งโลกเนี่ยมันมันเสียหายมันเจ๊งไปเท่าไหร่ อ่ะแต่ว่าถามว่าล้มจีนได้ไหมอ่ะ จีนก็ไม่ล้ม มันก็อยู่ได้ แต่ว่าพอเกิดไวรัสโควิดระบาดที่อู่ฮั่นเนี่ย คณะกรรมการกลางของพรรคคอมมิวนิสต์เต็มคณะเนี่ยเขาประชุมกัน สามครั้ง ปกติเนี่ยเขาจะพบกันปีละครั้งประชุมสามครั้งติดเลย แล้วก็มีมติออกมาว่า ให้ประเทศเตรียมพร้อมเข้าสู่สงคราม ชีวภาพ ให้ทหารทุกเหล่าทัพเตรียมพร้อมทำสงคราม นะฮะ แล้วก็ให้ประชาชนต่างๆเนี่ยเตรียมพร้อมเข้าสู่ภาวะสงคราม แต่อันเนี้ย มันไม่มีข่าวตะวันตกไม่ไม่ออก นะครับแสดงว่าเขาทราบว่าไวรัสเนี้ย มันมีคนสร้าง มันไม่ใช่ สิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ซึ่งตอนหลังเนี่ยมันก็มีข่าว ฟ้องร้องกันเยอะแยะไอ้บริษัทยาที่ดังๆต่างๆเนี่ยก็โดน ใช่ไหมโดนฟ้องโดนอะไรต้องเปิดเผยข้อมูล มันก็ข่าวมันก็จะออกมาเรื่อยๆแม้ว่าทางประเทศไทยเองอ่ะหมอต่างๆเนี่ยที่เริ่มกลับตัวที่เริ่มมาให้ข่าวเนี่ย เยอะแยะรายละเอียดเรื่องนี้ผมไม่ไม่เจาะละกันเดี๋ยวไปตามหาอ่านตาม ดูตามเว็บต่างๆได้สิ่งที่สมัยก่อนใครพูดขึ้นมาเนี่ย ก็จะโดนตราหน้าว่าเป็นพวกทฤษฎีสมคบคิดเนี่ย วันนี้ มันเริ่มปรากฏออกมาแล้วว่าหลายๆอย่างที่เขาพูดเนี่ย มันกลายเป็นความจริง นะฮะ อันนี้ เมื่อกี้พูดไปเรื่อง ไบเดนฝั่งเดโมแครตกับรีพับลิกันดีกว่า นะครับพูดไปแล้ว ว่าใครจะมาเป็น ประธานาธิบดีก็ตามเนี่ย ก็ยังต้องรับใช้ เอ่อ Deep State อยู่ นะฮะนั่นก็คือนโยบาย การ ทำสงครามนะฮะ เพื่อหยุดยั้งความ ก้าวหน้าความเจริญเติบโตของอีกฝั่งหนึ่งซึ่งมีจีนรัสเซียเป็นหัวหอก นะครับ แต่ว่าสงครามเนี้ย จะเป็นสงครามในรูปแบบไหนอย่างที่อาจารย์ไพศาลท่านวิเคราะห์ไว้อะมันอาจจะเป็นสงครามร้อน ถ้าเดโมแครตได้เป็น ส่งทหารไปรบสู้กันยูเครนอะไรก็ตามเนี่ยที่ตะวันออกกลางนะหรือจะเป็นสงครามเย็นสงคราม ไวรัสทั้งไวรัสคนไวรัสคอมพิวเตอร์หรืออาจจะเป็นสงครามเศรษฐกิจถ้าเป็นทรัมป์ ก็จะออก แนวดุเดือดอีกแบบหนึ่ง แต่ทรัมป์เนี่ยรัสเซียก็จะเบาหน่อยถ้าแนวรบทางด้านรัสเซียจะ คลายตัวลง นะฮะ ผมคิดว่า มันจะนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สามไหมณเวลานี้มันยังไม่มีข้อมูลพอมันยังยากที่จะตอบ เรายังไม่เห็นชัดเจนว่า เมื่อทรัมป์หรือแฮร์ริส ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ย เขาจะมีมาตรการอะไรออกมาที่จะหยุดยั้งการเจริญเติบโตของฝ่าย ฝั่งนี้ผมเรียกว่าเป็นบริกแล้วกันกลุ่มบริกเนี่ย พอเอ่อหลังจากที่มีประธานาธิบดีคนใหม่ชัด นโยบายเขา เกิดขึ้น ออกมาชัดเจนแล้วเราถึงจะเห็นว่ามันจะนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สาม หรือไม่แต่ผมคิดว่าแนวโน้มที่มันจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามในลักษณะที่ว่า สองประเทศมหาอำนาจประกาศสงครามส่งทหารมารบกันเนี่ยผมว่ามันยังคงไม่เกิดขึ้นในระยะเวลาใกล้นี้หรือมันอาจจะไม่เกิด แต่มันก็จะมีสงครามลักษณะเนี้ย สงครามนอกรูปแบบ สงครามเศรษฐกิจเอ่ยสงครามไวรัสไม่ว่าจะเป็นคนหรือคอมพิวเตอร์ นะฮะแล้วก็ สงคราม ในรูปแบบสงครามรบกันจริงๆแต่จำกัดพื้นที่ อย่างเช่นในตะวันออกกลาง ในยูเครน ในพม่า ในอินโดแปซิฟิกเองก็จะมีคู่ขัดแย้งคือไต้หวันฟิลิปปินส์ ใช่ไหมฮะซึ่งอเมริกาก็ จะยุ ให้ขัดแย้งกับจีนแต่ผมคิดว่า เขาไม่ได้ยุให้ไปรบกับจีนเพราะถ้ายุให้รบกับจีนคนเดือดร้อนก็จะเป็นสหรัฐอเมริกา เพราะต้องส่งกำลังมาช่วย ถ้าไม่ช่วยก็ได้ แต่ก็เดือดร้อนอีก พันธมิตรก็จะเห็นได้ว่าทำไมอเมริกายุให้เขาไปรบแล้วอเมริกาไม่มาช่วยนะฮะ แต่การยุเนี่ยไม่ได้ยุให้เข้าสู่สงครามกับจีน แต่เป็นการยุเพื่อให้ขัดแย้งและจะได้ซื้ออาวุธ อ่ะก็ดูซิว่าได้ผลหรือเปล่า ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวัน ฟิลิปปินส์ พอขัดแย้งกับจีนรอบไหนก็ออเดอร์ก็จะมาแล้ว เห็นไหมฮะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเล่นสองขา ในยามสงบเขาก็สายสินค้าอุปโภคบริโภค ถ้าจะเกิดสงครามก็ได้ เกิดสงครามเขาก็ค้าอาวุธ อืม สินค้าอุปโภคบริโภคอะกำไรมันไม่ได้เยอะ แต่มันได้ปริมาณมหาศาล ส่วนสินค้าสงครามกำไรสูงเป็นร้อยเท่าพันทวี คุณไม่ต้องขายเยอะนะฮะ คุณไม่ต้องขายเยอะ แต่กำไรมหาศาล อ่า รูปแบบไหนอ่ะ คุณจะเอาเศรษฐกิจแบบไหน เขาพร้อมรับได้หมด อันนี้ก็คือแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นแบบคร่าวๆ แต่สิ่งที่เราควรจะหรือน่าจะมาวิเคราะห์กัน จริงๆจังๆเนี่ยก็คือว่าทำไมถึงมีการพยายามลอบสังหาร อดีตประธานาธิบดีทรัมป์เที่ยวนี้ต่างหาก แล้วสังเกตไหมฮะว่าวิถีการยิงเนี่ยเขาบอกว่ามันมีมือปืนมากกว่าหนึ่ง ลักษณะนี้เหมือนการลอบยิงจอห์นเอฟเคนเนดีเลยนะฮะยิงมาจากคนละทิศทางแต่ยิงพร้อมกันกันพลาดอ่าเขาบอกว่าช่วงนั้นทรัมป์เอี้ยวตัวพอดีกระสุนเนี่ยที่มันจะเจาะสมองอะมันผ่านมันก็เลยไปเฉี่ยวหูแล้วก็บอกอีกนัดหนึ่งเนี่ยมันเข้าที่หน้าอกนะฮะแต่ว่าใส่เสื้อกันกระสุนอยู่ ก็เลยไม่เป็นไรไม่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 ตาย แต่ว่าคนที่นั่งอยู่ในอัฒจันทร์หลังอยู่ข้างหลังทรัมป์เนี่ยเสียชีวิต จะว่าจัดฉากเหรอ ณ เวลาเนี้ยไม่ใช่ละผู้อำนวยการ เอฟ บี ไอ เนี่ยโดนเรียกโดนคองเกรสเรียกไปสอบหลายรอบละใช่ไหมฮะ ในคนที่เชื่อในฝั่ง conspiracy theory เนี่ยเขาก็ออกมาพูดบอกว่าจริงๆแล้วผอ. เอฟ บี ไอ เนี่ยก็มีส่วนโดยตรง ต่อการลอบสังหารครั้งนี้ นะฮะ สังเกตได้จาก อะไรหลายๆอย่างเลย การคุ้มกันการอะไรที่มันหละหลวม แล้วจุดที่มือปืนคนแรกอ่ะที่เป็นเด็กวัยรุ่นที่ปีนหลังคาขึ้นมายิงอ่ะมันห่างจากเอ่อ stage ที่ทรัมป์พูดแค่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเองนะ แล้วมันมีรูปถ่าย ของคนที่ถ่ายรูปได้เนี่ยว่าไอ้หมอนี่มันปีนขึ้นไปบนหลังคา แล้วก็เอารูปเนี่ยไปให้เจ้าหน้าที่ดูบอกว่า ไอ้นี่มันขึ้นไปทำอะไร จัดการทีเจ้าหน้าที่ไม่ทำอะไรเลยครับ มันก็มีอีกหลายจุดแล้วก็ในจุดที่พลซุ่มยิงต่างๆที่เขาต้องไปตรวจหมดเนี่ย จากจุดมุมสูงอะว่ามันมีใครไปหลบไปซ่อนไปแอบอะไรอยู่หรือเปล่ามันมองลงมามันก็ต้องเห็นอยู่แล้วอะ เออแล้วทำไมไม่เข้าไปจัดการอะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันทำให้ คนเขา สังเกตดูแล้วเนี่ยมัน อาจจะเชื่อ ได้ว่า มีความพยายามจาก บุคคลวงใน หรือผู้คุมอำนาจสหรัฐอเมริกาเนี่ย ที่ไม่ต้องการให้ทรัมป์ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดี อยู่เบื้องหลังการสังหาร ในครั้งนี้ นะครับ แล้วพอหลังจากนั้น อีกไม่นาน ปรากฏว่าโจไบเดนเป็นไงฮะ ประกาศถอนตัว ดันกมลาแฮร์ริสขึ้น นิตยสารฝรั่งเขาก็เอามาล้อกันเขาบอกว่า กระสุนเนี่ย shoot Trump but kill Biden กระสุนเนี่ย ยิงไปที่ทรัมป์แต่ฆ่าไบเดน ปู่ไบเดนอย่างที่เราทราบ แกออกอาการหลายครั้ง หลายครา สมัยเป็นประธานาธิบดีไอ้เรื่องหลงหลงลืมลืมหันไปจับมือกับอากาศเป็นมาตลอด ล่าสุด ดีเบตไบเดนกับทรัมป์สองคน เห็นได้อย่างชัดเจนเลย ว่า ปู่ไบเดน ไม่ไม่สามารถที่จะตอบคำถามได้ ออกอาการหลงหลงลืมลืมเงอะเงอะงะงะซึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็น ตามอายุแกนะเออคนอายุขนาดนี้ละมันก็มันก็ได้แค่นี้ก็แต่ว่ามันแสดงให้เห็นได้ชัดเจนว่า ไม่พร้อมที่จะเป็นประธานาธิบดีในสมัยต่อไป คนก็ออกมาเรียกร้อง กันเยอะ มันก็เลยเชื่อมโยงมาเหตุการณ์ที่ว่าทรัมป์โดนลอบยิง มันจะเกี่ยวกันหรือเปล่า ถ้าคนจะโยงให้เกี่ยวมันก็เกี่ยว แต่มันเกี่ยวกันไหม ผมก็ฟันธงไม่ได้ เพราะว่าถ้าจะพูดว่าใช่ มันต้องมีหลักฐานอะไรเชื่อมโยงมากกว่านี้ นะฮะ แต่ตั้งข้อสังเกตได้ นะครับ ว่ามันจะเป็นผลมาจากการที่ ไบเดนถูกทรัมป์เชือดกลางเวทีดีเบตหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือทรัมป์โดนยิง แล้วก็รอดตาย นะฮะ สื่อมวลชนฝรั่งเขาถึงถึงบอกไง กระสุน shoot ทรัมป์ but hit ไบเดน เนี่ย หลังจากนั้น โจไบเดน ก็ต้องลาออกถอนตัว เพราะว่าน่าจะไปไม่ไหวละ หลังจากโดนยิงเนี่ย คะแนนนิยมของทรัมป์นี่ ขึ้นเลย มันเหมือนกับ พี่จำได้ไหมสมัยเลือกตั้งไต้หวันเฉินสุยเปี่ยนน่ะ รอบสองเนี่ย คะแนนตกมากนะ แล้วก่อนวันเลือกตั้งไม่กี่วันนะเฉินสุยเปี่ยนโดนลอบยิง กระสุนถากตรงท้อง ก็เลยได้รับเลือกกลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกครั้ง อันนี้ก็เหมือนกัน พอทรัมป์โดนยิงแล้วไม่ตาย คะแนนนิยมทรัมป์ ขึ้นมา อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่า เดือนพฤศจิกาที่จะมาถึงเนี่ย ทรัมป์น่าจะมาเป็นประธานาธิบดี คนถัดไปของอเมริกาค่อนข้างจะแน่นอน นะฮะ ค่อนข้างจะแน่นอน พอโจไบเดน ประกาศตัวถอน ประกาศถอนตัวจากการการเลือกตั้ง แล้วก็ดันกามาลาแฮร์ริสขึ้น เพราะในระยะเวลาที่เหลืออีกประมาณสี่เดือนเนี่ย มัน จะเอาคนอื่นมาเนี่ยไม่ทันละ ผู้ที่เหมาะสมที่สุดเนี่ยก็คือกามาลาแฮร์ริสนะฮะ แต่กามาลาแฮร์ริสเนี่ยก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรโดดเด่น นะครับ ที่จะไปสู้กับทรัมป์ได้ อ่า มันก็เลย มีความคิดว่าทรัมป์น่าจะกลับมาเป็นประธานาธิบดีเออมีอีกเรื่องที่ผมจะเล่าก็คือว่า หลังจากทรัมป์ nominate คามาลาแฮร์ริสขึ้นมารองประธานาธิบดีขึ้นมาเป็นมาชิงตำแหน่งเนี่ย ปรากฏว่ารุ่งขึ้นลูกชายของจอร์จโซรอสโพสต์ ลงในบล็อกบอกว่า ขอแสดงความยินดีกับคามาลาแฮร์ริส ซึ่งเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด ของเราในขณะนี้ แล้วพอวันถัดมาอีลอน มัสก์ ก็ โพสต์ตอบข้อความของลูกชายของโซรอส บอกว่าขอบคุณโซรอสที่ทำให้พวกเราทั้งหลายตาสว่าง แล้วก็ได้เห็นว่าใครจะมาเป็นหุ่นเชิดรายต่อไป เข้าใจไหมฮะ แต่ประเด็นเนี้ยผมถามมีถามอาจารย์ไพศาลเหมือนกันอาจารย์ไพศาลก็บอกว่า ทั้งอีลอนมัสก์ทั้งโซลอสเนี่ย มันก็เป็นเครือข่ายของ กลุ่มเบื้องหลังที่ชักใยสหรัฐอเมริกาทั้งคู่แหละแต่เป็นคนคนละกลุ่มกัน แค่นั้นเอง เป็นคนละกลุ่ม นะฮะ อืม ตรงนี้แหละ ก็คือ อย่างที่ผมบอกอะว่าไม่ว่าใครจะมาเป็น ประธานาธิบดี ของอเมริกาก็ล้วนแล้วแต่ต้องรับใช้ ผู้กุมอำนาจตัวจริงที่อยู่เบื้องหลัง นะครับ เพียงแต่ว่า ลีลาของแต่ละ ประธานาธิบดีรวมถึงคณะที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย อาจจะแตกต่างกันไม่เหมือนกันนะฮะทรัมป์เนี่ย เขามองว่าการจะทำลายจีนเนี่ย จะสกัดกั้น อิทธิพลและการเติบโตของจีนเนี่ยต้องเล่นสงครามเศรษฐกิจ เล่นสงครามอย่างอื่น ไม่ใช่เปิดสงครามรบกันจริงๆแต่โดยเดโมแครตอาจจะมองอีกอย่าง นะมันก็จะต่างวิธีการแต่ ล้วนแต่นำไปสู่เป้าหมายอันเดียวกัน นะครับ ก็คืออันนี้ส่วนนำมันจะนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ ผมคิดว่า มันจะไม่ยังไม่ไปถึงตรงนั้นเพราะว่าหนึ่ง ที่แน่ๆเลยอเมริกาไม่พร้อม นะครับอเมริกาตอนนี้ก็โดนบั่นทอนอยู่ตลอดเวลา เปโตรดอลลาร์ก็เสื่อมค่าลดถอยอิทธิพลลงตามลำดับค่อยๆเสื่อมลงเรื่อยๆแต่ว่าณทุกวันนี้อเม <coughs> ยู เอส ดอลลาร์ก็ยังมีฐานะเป็น เงินตราสกุลหลักของโลกเหมือนเดิมนะครับ <coughs> แต่ไม่ได้เข้มแข็งไร้เทียมทาน เหมือนเมื่อก่อน มันค่อยๆเสื่อมค่อยๆถอย ลงเรื่อยๆนะครับฝ่ายจีนฝ่ายรัสเซียเนี่ยเขาก็จะดึงเกมเนี่ยออกมายาวที่สุดยิ่งยืนระยะได้นานเนี่ยความเสื่อมถอยอเมริกาก็มากขึ้นจนถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย จะไม่สามารถทำสงครามได้ไม่อยู่ในจุดที่อเมริกาจะต้องทำสงครามได้พวกสายเหี่ยวของอเมริกาเขาก็มองตรงนี้ออก เขาก็มองว่า ต้องรีบเปิดฉากสงคราม เพื่อสกัดกั้นจีนเพื่อปิดเกมถ้าจะทำต้องทำตอนนี้ ถ้ารอ จนกระทั่งอเมริกาอ่อนแออเมริกาเสื่อมถอยถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว คิดจะไปทำสงครามกับจีนกับรัสเซียไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับ อันเนี้ย ทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่ว่า Republican หรือ Democrat เขาก็มองที่จุดมุ่งหมายเดียวกันแต่ว่า วิธีการเดิน กลยุทธ์ที่เลือกใช้เป็นคนละแบบอย่างที่ผมอธิบายไปแล้ว ก็ ลัก ลักษณะก็เป็นทำนองนี้ครับ
จริงๆแล้วในการที่มีสงครามเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดก็คือพ่อค้าอาวุธสงครามเนาะ
ครับ
แต่ถ้าให้ลุกลามไปถึงสงครามโลกเนี่ยประโยชน์ที่ได้รับอาจจะไม่ไม่ไม่แน่ <chuckles> อาจจะล่มสลายไปก็ได้
ไม่ ไม่แน่ถูก
ฉะนั้นก็เอ่อเขาก็เลยพยายามที่จะกำจัดจำกัดสงครามให้อยู่ในวงสงครามตัวแทน
ใช่
ถ้าสงครามตัวแทนมันก็จะมีกำไรจากการขายอาวุธเนาะประเด็นถัดไปคือผมมองว่าในเรื่องของสงครามที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้คงไม่เกิดเพราะเหตุผลก็คือมนุษย์เราฉลาดพอที่จะทำให้ความขัดแย้งมันมีประโยชน์ไม่ใช่ความขัดแย้งมันเป็นโทษนะฮะ
ครับ
คนรุ่นใหม่ๆที่มีความสามารถในการที่จะบริหารเนี่ยเขาจะพยายามบริหารความขัดแย้งให้มันเกิดขึ้นนะฮะแต่ว่าไม่ให้มันก่อสงครามโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ยจะผลักสงครามออกไปเรื่อยๆขณะที่คนรุ่นเก่าก็ชอบที่จะก่อสงครามผมมองอย่างนี้นะไม่ทราบคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่อาจจะมีปัญหาไม่เหมือนกัน
อืม ครับ ครับ เหมือนบ้านเราก็อย่างเงี้ย รุ่นเก่าก็พวก โอ้โฮ สาย สายตึง สาย ใช่ไหมครับเอ่อ
ครับ
พวกอ๋อ
ครับ
จะ ต้องล้มล้าง ต้องกำจัดอะไร
ใช่
ใช่ไหม ต้องไล่ออกนอกคนรุ่นเก่าก็จะเป็นอย่างงี้ส่วนหนึ่งเยอะ
ใช่ ชอบใช้กำลังนะฮะเพื่อตัดสินปัญหาให้เร็วๆและให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดว่าใครชนะ <chuckles>
อาชอบใช้กำลัง ใช่ เอาความคิดตัวเองถูกเสมอ
เออ
เออ
ซึ่ง Social เองก็มีส่วนนะครับทำให้ตอนนี้อะคนเริ่มมีความรู้มีความเข้าใจอย่างเราทำเนี่ยเราก็ไปอธิบายให้ทุกคนฟังว่าทุนสามานย์ในอเมริกาเนี่ยจริงๆแล้วมันบงการเอ่อการเมืองอยู่ไม่ใช่ไม่ใช่ประชาชนเลือกนะครับประชาชนเลือกไปเถอะยังไงก็ออกมาอีหรอบเดิม <chuckles> ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับครับ
ประชาชนมันก็มี ก็มี ก็เป็นพลังอันหนึ่ง แต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมด
ครับ
แต่เราเข้าใจว่าประชาชนเลือกคนไหนมาคนนั้นน่ะก็ได้รับฉันทามติ
อืม
จริง ๆ ไม่ใช่หรอก มันมี มันมี force หรือมีอำนาจอื่นที่จะมาตัดสินอีก
ครับ
บ้านเราก็เหมือนกัน ใช่ไหม บ้านเราก็แบบนี้แหละ
วันนี้ก็กราบขอบพระคุณกัปตันมากนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร